ตาเหลืองพ่อเขาจะตาฟ้า
อ๋อ
ลูกออกมาก็เลยเหมือนบางทีก็จะเป็นตาสอง
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ตรง บูธ ข้างหลังตึกเจเจมอลล์หรือว่าข้างตึกเจเจมอลล์นะฮะตรงประตู4ก็ EP นี้เป็น EP อัปเดตราคานะฮะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตราคาร้านไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับเพื่อนๆ
ตาสองสีก็มี
อันนี้คือเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเปอร์เซียค่ะงวดนี้เปอร์เซียตาสอง
เนี่ย 5,800นะครับเพื่อน
สวยๆเลยฟ้าแล้วก็ฟ้า
แล้ว แมวของ
ฟ้าเข้มกับฟ้าจืดแทบบี้
อันนี้คือเป็น
เหมือนแม่เขาเลยตัวนี้
หน้าตาดู นี่
อย่างนี้ก็ 3,800 แข็งแรง
อัน นี้ราคา 3,800
คือเขาอายุเท่ากัน
อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรเพื่อน
ตัวผู้แต่เขาอายุเท่ากันแต่
3,800 นะคะ
อันนี้เป็นสีอะไรนะครับบอกเพื่อนๆ
สีช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลต
ขาดตลาด
โอเค
ใครสนใจก็มาได้นะคะสีช็อกโกแลต
ขออนุญาตนะฮะมาได้ที่บ้านเลี้ยงแมวด้วยครับ นี่คือดูข้างล่างก็สวยเลยใช่ไหมครับ
ขาวมณี มาน้องเขาไม่ได้ซื้อหรอกน้องเขาไม่ได้เอา
นี่ครับเพื่อนๆ เราอยู่ที่ บูธข้างตึกเจเจมอลล์นะครับสวัสดีครับ
น้องเขาชมเฉย
อันนี้มาดูแมวนะครับขออนุญาตลง YouTube นะครับเขตตู้ปกติเลี้ยงแมวนะครับอยู่ที่บ้าน อ๋อโอเคเดี๋ยวมาดูตัวแรกใช่ไหม วันนี้สนใจตัวไหนเอ่ยเนี่ย
หนูชอบตัวนี้อะ
อ๋อ
เรียนนี้
กลายเป็นว่ามาดูมีชื่อว่าเนี่ยร้านป้าอุมีเยอะนะครับมีทุก
ค่ะ
มีน้องแมวมีน้องหมาทุกพันธุ์เลยฮะแล้วแต่อาทิตย์นะฮะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้มี ตาสองสีก็มี
อันนี้คือเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเปอร์เซียค่ะงวดนี้นี่เปอร์เซียตาสองสีแต่ขาวจั๊วตาสองสี
เปอร์เซียสีขาวเลยตาสองสี นี่สวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่
จ้ะ
เนี่ยฮะนี่เพื่อนๆอยากได้มาดูได้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ดูได้ ตัวนี้อะค่ะ5,800จ้ะ
5,800เองนะครับเพื่อนๆนี่
ถ้าพวกนี้ธรรมดาพวกนี้ก็ตัว3,800แทบบี้
อย่างนี้ อ๋อนี่มีสองราคาคือสี
ใช่มีตาพิเศษแค่ตัวเดียว
คือที่ป้าอูเนี่ยราคาเริ่มต้นบอกไว้ก่อนเลยราคาแมวน้องแมวเนี่ยอยู่ที่
ใช่
3,800นะครับที่ผมถ่ายทุกอาทิตย์เนี่ย ก็จะมีเป็นราคา 3,800 ยืนพื้นไม่ต่างกันนี่เนี่ย
เชื่อว่าก็มีนะคะ
นะฮะ ก็คือถ้ามีพิเศษป้าอูก็จะบอกว่าอย่างตัวนี้เป็นพิเศษหน่อยนะฮะ
พิเศษตาสองสี
เนี่ย 5,800นะครับเพื่อน
สวยๆเลย
นี่ แล้วแมวของป้าอูเนี่ย ที่เอามาขายเนี่ย จะมีอายุกี่เดือนครับ
เดือนครึ่งขึ้นไป
เดือนครึ่งขึ้นไปก็คือประมาณ50วัน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
เนี่ย ซึ่งเพื่อนๆหมดห่วงเลยครับเพราะ ซื้อไปก็เลี้ยง10วันก็ไปทำวัคซีนได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
วัคซีนก็ตามคลินิกที่ ที่ แถวบ้านนะฮะเดี๋ยวนี้ง่ายเนาะฉีดวัคซีน 2 เข็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอ60
ใช่ใช่
วันเนาะ2 เดือนเนี่ยเรามาดูเนี่ยตัวพิเศษ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ตัวพิเศษยังไงครับป้าอุ
คือตัวนี้ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงลองอธิบายเพื่อนๆหน่อย
เขาจะมีพิเศษตรงที่เขามีตาสองสีจะเป็นแมวหายาก
ตาเนี่ยเพื่อนๆตาสองสี
ตาเขาจะฟ้า
สีเขียวกับฟ้า
ฟ้าแล้วก็ไม่ใช่เหลืองแต่เป็นฟ้าแล้วก็ฟ้าจืดฟ้าเข้มกับฟ้าจืด
อันนี้คือเป็นเปอร์เซียใช่ไหมครับ
เปอร์เซียค่ะ
คือมันก็มีน้อยที่จะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นสีเหลืองกับสีฟ้า
เนี่ย ขนาดราคาพิเศษนะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
5,800เองนะ
ถ้าตัวนี้ไม่ฟ้าก็ตัวนี้ก็ไม่แพงตัวนี้ก็ขาย3,800ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ก็ 3,800นะครับเพื่อนๆ
เนี่ยเห็นไหม นี่สวยๆเลย
ตาอันนี้ก็ตาฟ้าสองข้างเลยเมื่อกี้ตัวนั้นนะคือตาฟ้ากับเขียว
ใช่อันนี้ฟ้าคู่
อันนี้ฟ้าคู่ครับนี่เพื่อนๆ
อันนี้ฟ้าคู่
อย่างนี้ละอย่างนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ค่ะพี่น้องกันเขาเป็นพี่น้องกัน
อ๋อตัวพิเศษเป็นตัวผู้ครับเป็นคอกเดียวกันใช่ไหมครับ นี่
เขาจะแบบว่าแม่เขาตาเหลืองพ่อเขาจะตาฟ้า
อ๋อ
ลูกออกมาก็เลยเหมือนบางทีก็จะเป็นตาสองสี
อ๋อนี่ครับอันนี้คือเป็นแมวที่บ้านพี่อู๋เลยใช่ไหมครับ
ใช่แมวที่บ้านเลี้ยงเองค่ะเนี่ย
พ่อแม่มันก็เป็นสีอะไรครับ
สีแม่เป็นสีนี้
อ๋อแม่เป็นสีนี้
ตาฟ้าแต่พ่อเป็นตาสองสีสีขาว
นี่เป็นสีขาวนะครับนี่
ลูกออกมาก็เลยได้แบบนี้บางทีก็คอกละ6
มัน
ตัว5 ตัว
นี่ออกมาทีหนึ่งก็แล้วแต่ว่าจะมีข้องไหนออกมาป้าอูก็จะออกมาขายนะ
จ้ะ ใช่ ส
แต่ยืนพื้นเนี่ยอย่างตัวธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
ี
ตัวนี้ครับนี่ก็สวยครับเปอร์เซียเนี่ย
นี่สวยค่ะเนี่ยแทบบี้
นี่หน้าตาดู
เหมือนแม่เขาเลยตัวนี้
นี่
อย่างนี้ก็3,800 ค่ะ
อันนี้ราคา3,800 คือยืนพื้นอ่ะมี 3,800ที่ร้านป้าอูนะ
ใช่ค่ะยืนพื้นเลยค่ะเริ่มต้น ใช่ขายไม่แพง
แล้วของป้าอูเนี่ย ที่ฟาร์มเนี่ยมีแมวอะไรเปอร์เซียแล้วก็
เปอร์เซียแล้วมีสกอตติชโฟลด์
สกอตติชโฟลด์นะฮะแล้วก็
ก็มีชิวาว่า
ชิวาว่านะเนี่ยเพื่อนๆ
ค่ะ ที่บ้านก็เลี้ยง
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์เพื่อนๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้สกอตติชโฟลด์หรือว่า เปอร์เซียเนี่ยเพื่อนๆลองสอบถามเพราะป้าอูมาเปิดที่นี่แล้วเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อน
ใช่สกอต ก็3,800นะขาย
ๆสกอตก็
อาทิตย์ที่แล้วก็สกอต 3,800
3,800 นี่ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากมั่นใจว่า เอาอาทิตย์นี้มีอะไรก็ลองโทรหานะฮะนี่
น่ารัก ตัวนี้น่ารักมากเลยดูสิเออเนี่ยเปิด3,800เองป้าเปิดไม่แพงน่ารักด้วยหน้ากลมป๊อกเลย
ดูความน่ารักเนี่ย นี่ ลองอุ้มได้นะฮะนี่ นี่อันนี้คือบรรยากาศของร้านป้าอุ
ใช่ น่ารักมากเลยไหม 3,800นะคะเนี่ยแมวที่บ้านเลยน่ารักมาก
ได้ นี่ 3,800 เองครับ นี่อย่างเนี้ยอุ้มน่าจะชอบตัวนี้แล้วมั้งเนี่ย
อืม อันนี้ชื่อจิ๋วหลิวตัวนี้แข็งแรง คือเขาอายุเท่ากัน
อันนี้เป็นตัวผู้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้แต่เขาอายุเท่ากันแต่ความโตไม่เท่ากัน
นี่นะฮะ
แต่เขาน่ารักกินเก่ง
น่ารักนะครับเนี่ยผมให้ดูบรรยากาศ
<laughs> ดูเขาดิ
คือร้านป้าอูเนี่ยเพื่อนๆมาได้นะที่ตึกที่บูธข้างตึกเจเจมอประตู
แล้วมีหมาด้วยนะคะหมาก็มี
3เนี่ย
วันนี้ miniature ค่ะสีช็อก
ประตู 4
นี่
เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูน้องหมานะฮะเนี่ย
แล้วมี เจอร์ก็ 3,800นะคะ
อัน นี้เป็นสีอะไรนะครับบอกเพื่อนๆ
สีช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลตแล้วเมื่อกี้ซื้อฝรั่งคืออะไรนะ
ค่ะ อะไรนะ
miniature อะไรนะ
miniature pinscher
อ๋อ miniature pinscher ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร
miniature pinscher เป็นคืออีกที่เขาเรียกว่าหมากระเป๋า
มันคืออะไร อ๋อหมากระเป๋านะฮะนี่ชิวาว่าไซส์หมากระเป๋า
ค่ะเขาเรียกว่าหมากระเป๋า แต่ถ้าตัวนี้เชียว่า
อ๋อนี่คือชิวาว่าใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันค่ะ
นี่ตัวเล็กแล้วพวกนี้จะ
เชียว่าจะหัวกลม miniature จะหน้ายาวอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม
นี่ หน้ายาวอย่างนี้ แล้วพวกนี้จะตัวโตขนาดไหนนะครับเนี่ย
ก็สูงไม่มากค่ะประมาณนี้ค่ะ
น้ำหนักก็ประมาณ
มัน ก็ประมาณ3 โลได้
3 โลนะฮะ
3 โล
นี่คือเขาเรียกว่า
หมากระเป๋าใช่
น้องหมากระเป๋านะฮะเนี่ย
อันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ
มี
มันขาดตลาดไปนานแล้วค่ะพันธุ์นี้แต่ก่อนมีเยอะแต่นี้เขาขาดตลาด
ละเอียด
ใครสนใจก็มาได้นะคะสีช็อกโกแลต
มาได้ที่ร้านป้าอุ นะสีช็อกโกแลตอันนี้เดี๋ยวผม
มีแค่3 ตัว
คือมันเป็นพันธุ์เดียวกันกับชิวาว่าไหม
ไม่ค่ะคนละพันธุ์
ไม่ใช่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวผม
เชียว่าก็จะตัวสั้น
เดี๋
ฝ่าแต่ถ้าหมากระเป๋าก็จะเป็นอย่างนี้นี่กระเป๋า
ยวเรา มาแยกว่ามันเดี๋ยวอันนี้เป็นหมากระเป๋านะน้องหมากระเป๋า
นี่ เชียว่ามันจะหัวมันจะกลมปากมันจะสั้นนะคะเห็นไหมนี่อย่างเงี้ยแต่ถ้าพวกหมากระเป๋ามันน่าจะยาวกว่ากันเห็นไหม
เนี่ย เดี๋ยว ถ้าชิวาว่าก็จะเป็นงี้ เนี่ยถ้าเป็นในนี้หมากระเป๋าเป็นยาว
แล้วก็หัวมันจะเล็กแล้วขามันจะโยงถ้าหมากระเป๋าค่ะเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่ แล้วอย่างนี้เนี่ยที่พี่ป้าอุเอามาขายเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุนี่เหรอคะตัวนี้ได้50 กว่าวันแล้วเขี้ยวฟันยาวหมดแล้วนี่
อ๋อ แล้ววัคซีนทำอะไรยังไง
ยัง ค่ะถ่ายแต่พยาธิให้อย่างเดียวให้ลูกค้าไปทำเองใช่
ถ่ายพยาธิให้อย่างเดียวเนาะ แล้วถ้าน้องๆมาซื้อเนี่ยต้องทำยังไงสมมติว่ามาซื้อแล้ว
ก็ซื้อไปนี่ก็สักอาทิตย์หนึ่งก็ไปทำวัคซีนได้เลยค่ะ
ผมสักอาทิตย์หนึ่งนะ
ใช่ได้อาทิตย์หนึ่งก็ไปทำวัคซีน
ก็ไปทำวัคซีนได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ก็ไปตามคลินิกธรรมดาเนาะ
ค่ะทั่วๆไปค่ะ
นี่แล้ว พวกเนี้ยไล่ราคาลองไล่ราคามันราคานี่เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนนะฮะ
ก็มี ที่จะขายเหมือนที่จะขายในแบบว่าเริ่มต้นที่3,800ร้านนี้จะขายที่3,800ยังลดได้อีกใช่ค่ะ
3,800ก็คือถ้าเป็น normal ก็เป็น3,800 นะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ก็ 3,800เนาะ
นี่สวยๆอย่างเงี้ยร้านอื่นอย่างนี้ร้านอื่นเขาก็จะเปิดแพงหน่อยแต่เราจะเอาอยู่ที่เริ่มต้นที่นี้ราคา
3,800 เนี่ยอายุประมาณเดือนครึ่งนะฮะเนี่ย
เอาหมดไวค่ะขายหมดไว
แล้วผมให้ดูความน่ารักของ
อาทิตย์หนึ่งก็จะหมดทุกตัวเลยจะไม่เหลือกลับบ้าน
น้องหมากระเป๋านะฮะคือแก
อะไรนะลูก ตัวขาวมีตาสองสีก็จะ5,800ถ้าตาธรรมดา3,000ตาฟ้านี่3,800 จ้ะ
นี่ธรรมดา
ค่ะใช่สวยๆเลย
3,800
อะไรนะคะสวยนะเนี่ยแมวที่บ้านเลยแหละ
มาดูได้
อันนี้ตาสองสีอันนี้ตาฟ้าลูกนี่ตัวนี้นี่ตัวเล่นนี่
เนี่ย
อันนี้สองสี
สียังเหมือนมณีปะ
มันก็จะสวยกว่ามณีอีกค่ะ
อันนี้เปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะเปอร์เซียอันนี้เปอร์เซีย
เนี่ยเพื่อนๆอันนี้มาดูแมวครับ ขออนุญาตนะครับแต่ว่าที่บ้านเลี้ยงแมวด้วยครับ นี่คือดูข้างแรกก็สวยเลยใช่ไหมครับ
ขาวมณีก็จะขนสั้นๆ
แมวทุกสีแล้ว
อ๋อเนี่ยครับ
เนี่ยของป้าที่เลี้ยงที่บ้านที่เลี้ยงเองลูกนี่ถ้าตัวนี้ก็3,800นี่อย่างนี้สวยๆนี่ตาฟ้าธรรมดา
เนี่ย
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
กี่โมงกี่โมง
ก็มาประมาณ10 โมง 11 โมงวันนี้ค่ะเพิ่งมาถึง
นี่คือบรรยากาศร้านป้าอุนะฮะเนี่ย ดูได้นะ
เนี่ยมาเถอะราคาเนี่ยอยากเลี้ยงป้าลดพิเศษให้เลยป้าขายไม่แพงถูกในโซนนี้เลยแหละแล้วแมวสวยนะคะ
นี่ เนี่ย ผมให้ดูบรรยากาศเลยเนี่ยพี่ลาลามูมาดู
แมวสวยแล้วขายไม่แพงหมาก็มีแมวก็มี
ถ่ายรูปไปส่งที่บ้านก่อนเผื่อที่บ้านเขาชอบ
<laughs>
<laughs> ถ่ายรูปได้ครับ
เนี่ยร้านอื่นเขาก็ขายตัว5,800นะ ตามอืม
เนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศซื้อขายร้านป้าอุนะแล้วเนี่ย
สีนี้ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยเทาๆน่ารัก
เรายังติดค้างหมากระเป๋าเริ่มต้นที่น้องหมากระเป๋าเริ่มต้นที่
เออ
3,800 นะครับ
ใช่ค่ะใช่ดีค่ะ
นี่เพื่อนๆดูให้ดูเลย
สีช็อกโกแลตมาเลยนะคะ
สีช็อกโกแลตมีสีอะไรนี่สีช็อกโกแลต
อันนี้สีช็อกโกแลตค่ะเขาเรียกว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่อันนี้ก็ช็อกโกแลตนะครับ
ค่ะสีนี้หายาก
แล้วก็นี่ หายากเหรอ่
ใช
นี่แล้วก็มีสีอะไรบ้างเนี่ยแล้วสีเนี่ยฮะ
มันก็จะมี
ช็อกโกแลตเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ช็อกโกแลตหมดเลยตัวนี้ไม่ใช่
แล้วอย่างร้านเอาสามหมากระเป๋าเนี่ยที่บ้านป้าอูเนี่ยมีสีอะไรบ้างมี
ป้าไม่ได้เลี้ยงนี้ป้าซื้อเข้ามาค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ฟาร์มป้า
โอเค
ป้าจะ
นึกว่านี่มีแต่น้องแมวใช่ไหมโอเคครับนี่
เปล่าค่ะใช่ค่ะใช่
ก็ลองมาดูครอบครัววนเวียนถ้าที่บ้านป้าอูเขาไม่มี
อืม
น้องแมวมาเยอะแกก็จะมาทุกอาทิตย์ก็จะมีแซมน้องหมามาด้วยนะครับเนี่ยอาทิตย์นี้
ใช่ค่ะใช่นี่
เนี่ยอย่างชิวาว่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้4,500จ้ะ
4,500 นะครับนี่
Black tan
เพื่อนๆดูนี่ชิวาว่านะ
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียนะฮะ
อืม
นี่ เพื่อนคือเน้นเนี่ยที่ป้าโอ๊เนี่ยที่ผม มาถ่ายบ่อยๆแกจะมีแม
จ้ะ
วเนี่ยเริ่มต้นที่ 3,800 แล้วก็มีแมวสกอตติช
ใช่ใช่
แล้วก็มี
โกเซีย
เปอร์เซียที่แกเลี้ยงนะ
shorthair ก็มีบางครั้ง
นี่แล้วสกอตติชเนี่ยสีอะไรที่ของป้าเนี่ย
ก็ป้าก็เลี้ยงสีน้ำตาลมั่งสีขาวก็มี
เนี่ยฮะนี่มันแล้วแต่ข้อว่าจะออกมายังไงเนาะ
ลายเป็นลายก็มี ค่ะ แล้วแต่ค่ะใช่ใช่ใช่
แต่เพื่อนๆอยากดูอยากได้เนี่ยมาดูได้ที่ร้านป้าอูนะ
อืมใช่ค่ะมาได้อืม
ไม่ยากอยู่ ตรงประตู 4นะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะ
จ้ะ
ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะลง หน้าคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆเนี่ย มาได้นะฮะ และ
มีอาทิตย์นี้แหละน้อยปกติจะเป็น15ไม่ต่ำกว่า 15เนาะ
คือ ช่วงนี้ น้องแมวเขาไม่มีเยอะแล้วก็ มันหน้าฝนด้วยเนาะ
มันหน้าฝนด้วยใช่มันดูแลยากไงก็เลย
นี่ หน้าฝนเนี่ยต้องดูแลยังไงถ้าเพื่อนๆมา
ก็เวลากลัวเขาเป็นหวัดด้วยมันต้องเป็นหวัดแมวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันจะมีโรคอะไรบ้างเป็นหวัดธรรมดา
มีเป็น หวัดแมวแล้วก็เป็นหัด อย่างนี้หัดแต่ส่วนมากไม่ค่อยจะเป็นหวัดมากกว่า
ทีนี้เวลาเราดูแลน้องก็อย่าให้ไปโดนความชื้นด้วย
ค่ะ ใช่อย่าให้คนเลีย มืออะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เลียมือเลียปากเขา
นี่ เวลามาที่ร้านป้าอ้วนเนี่ยอุ้มได้แต่ไม่ควรเอานิ้วไปให้น้องเลียเนาะ
ใช่ อุ้มได้ ใช่ค่ะใช่ อ่า
นี่เพื่อนๆดู นี่มีแมวสวยๆเลยนะฮะ
เฮ้ย
เพื่อนๆอยากได้ก็มาดูได้นะฮะ เนี่ยฮะ
มีแค่นี้แหละค่ะอาทิตย์นี้
ผมให้ดูวันนี้ก็
น้อย <laughs>
ดูประมาณนี้แต่มาทุกอาทิตย์มีแน่นอนนะครับเพื่อน
แต่อาทิตย์หน้าเยอะอยู่อาทิตย์หน้าอ่า
นี่มา นะครับแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนบ้านไหนที่เลี้ยงน้องแมวก็ดูแลสุขภาพน้องแมวบ้างเนาะ
นัด ใช่ อ่าใช่
บางทีอย่าให้ไปให้แมวโดนความชื้นเยอะ
ใช่ อาทิตย์นี้เอาแมวลูกแมวที่บ้านมาขายค่ะเลยไม่ได้เอาแมวฟาร์มอื่นแมวเราเลย
นี่ นี่
อันนี้แมวของที่บ้านเลยนะคะเนี่ย
สวยๆนี่
นี่สี่ตัวนี่
สวยๆครับ
ลูกสาวเลยลูกชายเลยแหละ
นี่ นะฮะ
ค่ะ
เพื่อนๆก็ไม่ยากนะฮะที่เพื่อนๆอยากเลี้ยงน้องแมว ก็น้องแมวเนี่ยบางตัวอาจเป็นพันธุ์นอกก็จริงแต่
ใช่อืม
พ่อแม่เขาอะมาจากนอกแต่เขาก็มาคลอดที่ไทยก็หนึ่งอะเราจะสบายใจได้คือเขาคุ้นเคยกับสภาพอากาศ แล้วเนาะ นี่มันก็สบายใจได้แล้วทีเนี้ย
ใช่ค่ะใช่อันนี้สบาย
เพื่อนๆ ก็ไม่ยากเวลาทำวัคซีนอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าทุกที่ทุกอำเภอจะมี คลินิกของสัตวแพทย์อยู่แล้วเนาะเนี่ยเพื่อน ง่ายๆนะฮะมาดูได้นะอยากดูน้องแมวน้องหมาน่ารักน่ารัก
สุดหล่อๆเลย
มาได้ที่นี่นะฮะที่ร้านป้าอุนะชื่อป้าอุนะ
หล่อๆเลยจ้าใช่ค่ะใช
นี่อ่ยู่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะเพื่อน
อืม มาได้เลยค่ะ
นะฮะ เวลาตั้งแต่9 โมงถึง18 นาฬิกา6 โมงเย็นนั่นแหละเนี่ยนะก็มาดูได้
ค่ะ
ก็แล้วแต่อาทิตย์บางอาทิตย์ก็จะมีแมวเยอะบางอาทิตย์ก็มีแมวน้อยนะที่ร้านป้าอุนะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณป้าอุมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเผื่อ FC มายังไงเผื่อป้าอุจะได้ให้คำแนะนำเนาะ
ได้ค่ะได้ ค่ะ
นี่ ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับได้มาอัปเดตราคาป้าอุเรามาถ่ายแบบรวมๆแล้ว อยู่ใน EP เที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยง ข้างบูธข้างตึก jjmall นะฮะเป็นประจำก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ